สิบเอ็ด วัตถุมงคลเริ่มแรก ตระกูลพระผง ท่านแกะพิมพ์เอง ผสมมวลสาร กดพิมพ์เอง มีทั้งเนื้อดิน เนื้อว่าน และมวลสารต่างๆ ตามแต่ท่านจะหาได้ ลูกศิษย์สมัยนั้นได้รับแจกกันทั่วหน้า เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรก สิบหก เหรียญ จานเต็มเหรียญ ถือเป็นที่สุดของสายเหรียญราคาข้ามล้าน สิบสอง ท่านสำเร็จมูลกัจจาย และแตกฉานคาถาวิทยาคม ธรรมะลาว ตัวเซียน และหมอยาสมุนไพรโบราณ สิบสาม ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนม เป็นรูปที่สามนับจากหลวงปู่รอดวัดศรีเมือง ในรอบ เจ็ดสิบสาม ปี สิบสี่